จริงๆ ถ้าชอบจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปก็จะชอบเดวิดเบคแฮมอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยความที่ตามตั้งแต่เด็กก็จะดูก็จะชอบการเล่นของเขาในแง่ของการเบอร์7แต่ถ้าเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าให้ชอบจริงผมชอบดาบิดเดเคอาเพราะรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแบบคนที่คอยเซฟทุกอย่างของทีมที่สุดนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าทุกนัดเนี่ยถ้าจะถามว่าใครเล่นดีสุด DKR ก็คือ1ใน 3 มาตลอดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออชอบชอบชอบเขามากแล้วก็มี character เป็นผู้นำได้ดีอะไรเงี้ยครับผมก็อันนี้เป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นของนักเตะ Class of 99 หลาย ๆ คนนะครับเท็ดดี้เชอริงแฮมไลอันกิกพอสโคแกรี่เนวิลนิกกี้บัตแล้วก็ เยอะเลยเซตนั้นนะช่วงนั้นมีมิเคลซินแวสหรืออะไรเงี้ยพวกนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่เป็นของสะสมที่ผมเก็บไว้มานานแล้วก็จะเอาไว้สำหรับเวลาพวกเขาเวลาเดินทางมาไทยหรืออะไรเงี้ยหรือแบบเรามีโอกาสได้ไปเจอเขาก็จะให้เขาเซ็นนะครับผมเป็นเสื้อที่เก็บสะสมไว้ครับผมตัวนี้ใช้เวลาทั้งหมดก็ 3-4 ปีอยู่ครับตัวนี้ครับจากช่วงเวลาที่เขามาไทยด้วยหรือเราเองก็ไปหาเขาด้วยอย่างมีช่วงหนึ่งที่เขามาแถวแถวย่านอาเซียนเราอย่างเงี้ยก็แวะไปหามาแล้วก็ไปขอลายเซ็นเขาอะไรเงี้ยครับผมเชียร์ตั้งแต่ตอนครั้งแรกตอนปี 9899 นะครับช่วงปีที่ได้ทริปเปิลแชมป์พอดีเป็นปีแรกที่เริ่มดูบอลจริงจังปีนั้นนะฮะก็ดูมาตั้งแต่แรกแล้วเหมือนแบบเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าโชคดีด้วยเป็นปีที่รู้สึกว่าแมนยู ได้แชมป์3แชมป์ด้วยแล้วก็แสดงศักยภาพทีมได้ดีที่สุดในรอบๆหลายๆปีก่อนหน้านั้นอะไรเงี้ยฮะก็เหมือนแบบรู้จักฟุตบอลครั้งแรกก็ในช่วงเวลานั้นด้วยเลยครับก็เลยแบบเจอทีมนี้แล้วก็ชอบก็เลยเชียร์ตั้งแต่ตอนนั้นเลยฮะผมว่ามันเป็น character ของความเป็นยูไนเต็ดนะครับที่มันคือ character นักสู้ character ของเกมรุกที่สนุกอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ character ของผู้ชนะอะไรเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเราดูมันแล้วเราอยากจะให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ย character แมนยูจะเป็นประมาณนั้นนะครับเป็นผู้ชนะเป็น character ของคนที่สู้จน 90 นาทีอะไรเงี้ยครับจนจบอะไรเงี้ยครับผมมั่นใจว่าผมก็อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดของแมนยูมาตลอดแล้วก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่ากราฟมันตกประมาณหนึ่งมากที่สุดเหมือนกันในชีวิตก็รู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนไปความรักที่เรามีก็ยังเหมือนเดิมนะก็ยังตามเชียร์ยังตามให้กำลังใจทีมตลอดเพราะผมเชื่อว่าฟุตบอลมันมีวัฏจักรของมันอยู่แล้วว่าเออในวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดวันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดมันเป็นช่วงนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะก็ไม่ได้ก็ยังเชียร์เหมือนเดิมครับการที่เอริกเทนฮากเข้ามามันน่าจะเป็นการล้างระบบและ reset ทุกอย่างใหม่หมดทั้งตัวของทีมด้วยตัวของฝ่ายบริหารต่างๆด้วยผมว่า มันเป็นถามว่าจะกลับมาได้ดังแบบดีเหมือนเดิมไหมผมว่าอาจต้องใช้เวลาแต่ผมว่าดีกว่าเดิมไหมผมว่าน่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรมีภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่กับสโมสรนี้อะไรเงี้ยครับสิ่งที่อยากเห็นจากการมาไทยครั้งแรกคงน่าจะเป็นเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นการลงเล่นในวันนั้นมากกว่าว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหน อาจจะยังไม่ใช่ 100%ทั้งหมดแต่ผมก็เชื่อว่า วันนั้นนะเทนฮากเขาน่าจะแสดงศักยภาพประมาณหนึ่งว่าแมนยูชุดนี้จะไม่ได้ยอมแพ้ลิเวอร์พูลง่ายๆ เหมือนที่เราเคยเห็นในฤดูกาลที่แล้วที่โดน 5-0 โดน 4-0 อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ภาพนั้นนะครับภาพมันจะเปลี่ยนไปผมว่า จริงผมว่าครั้งนี้น่าจะเป็นความรู้สึกบรรยากาศด้วยในแง่ของการจัดงานทั้งหมดมันน่าจะต่างจากหลาย ๆ ครั้งที่จัดกันมานะครับแล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของความจริงจังมันจะถูกขยายใหญ่ขึ้นที่ปกติถ้าเราจะเห็นคือมาแข่งกับทีมชาติไทยมาแข่งกับทีมรวมดาราไทยไทยลีกอะไรเงี้ยแต่รอบนี้มันคือการมาเจอกับคู่แข่งตลอดกาลผมว่ามัน น่าจะสนุกขึ้นครับแมตช์นี้ครับก็ฝากถึงแฟนแมนยูครับจริงๆแล้วผมว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะในรอบแบบเกือบ10 ปีเลยที่แมนยูไม่ได้มาไทยเลยอะไรเงี้ยครับก็ ถ้ารักทีมหรืออย่างเงี้ยก็อยากให้มาดูกันเลยเพราะผมมองว่าจริง ๆ แล้วที่ผ่านมาเราเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากผมยอมรับว่ายากลำบากสำหรับทุกคนด้วยทั้งในแง่ของแบบโควิดก็ดี ในแง่ของทีมรักฟุตบอลของเราก็ดีที่เล่นก็ฟอร์มก็ดูในทีวีก็เหนื่อยแต่ผมคิดว่าบรรยากาศหลายๆอย่างกำลังเริ่มดีขึ้นแล้วแม้กระทั่งโรคต่างๆที่เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งแมนยูเองที่เริ่มมีโค้ชใหม่มีอะไรอย่างนี้แล้วผมว่าเชื่อว่าแมตช์นี้จะเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่น่าจะจุดประกายแมนยูในซีซั่นนี้ได้ครับก็อยากให้แฟนแมนยูเข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจทีมกันเยอะๆเพราะว่าผมเชื่อว่าชุดที่มาที่ไทยก็น่าจะเป็นอีกชุดที่เราจะได้เห็นกันในอนาคตทั้งในพรีเมียร์ลีกในอะไรอีกหลายๆ หลังจากนี้เลยครับผม